สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้นำกางเกงยีนอีกยี่ห้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้จักและอีกหลายคนก็ไม่รู้จักนะครับ แบรนด์นี้จะเรียกว่า EVISU อ่า EVISU นะครับ เป็นกางเกงที่ผมใช้เวลาเก็บเงินซื้อนานมาก อันนี้คือ EVISU ฮะ ผมมีสองตัว วันนี้ก็รีวิวตัวนี้แล้วกัน เพราะตัวนี้เก่ามากแล้ว EVISU นะครับ เป็นแบรนด์ที่ต้นตำรับนี่ก็ Make in Japan นะครับ EVISU นี้ต้นตำรับเลยเนี่ยเป็น Make in Japan มีอีกหลายค่ายครับตระกูลมาที่มาจาก Make in Japan นะครับ อ่า เรามาคุยกันที่ EVISU นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ นี่คือเอกลักษณ์ โลโก้นี้คือเอกลักษณ์เลย บ่งบอกยี่ห้อ บ่งบอกแบรนด์ตัวเองคือยี่ห้อนี้ นะครับ อ่า ผมจะให้ดูที่ปลายขา ด้านหน้า เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะที่ที่ราคาค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะครับ แต่เป็นเกงยีนที่ดีนะในใน ในจากที่ที่ผมสัมผัสมาอ่าลองใส่ อ่าลองใส่ดูแล้วใส่ลุยใส่หรือว่าผ่านการซักผ่านอะไรมาแล้วผมว่าเป็นเกงที่โอเค อ่า ไม่แพ้แม็กรีวายพวกนี้เลยนะครับ แต่นะครับ พวกนี้ หาซื้อยากนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือจะหาซื้อยากนะครับ และ มันจะมีของก๊อปของปลอมอะไรเยอะแยะมากมายครับ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะ คนเล่นน้อยนะครับ คนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ ผมก็เลยได้นำมาเนี่ย รีวิวให้ดูว่า เป็นกางเกงแบรนด์นี้มีนะ ยี่ห้อนี้มีนะ อ่า หลายคนอาจจะเคยผ่านตามาบ้างว่า เฮ้ยมันมาจากไหนมันคือกางเกงยีนอะไรอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เขาเล่นเกงยีนอยู่แล้วเขาจะรู้เลยว่า เป็นแบรนด์อะไร ด้านในนะครับ กระเป๋าเขาก็จะเย็บเป็น ลาย อ่า และป้ายนะฮะ อ่าป้ายของเจ้าตัวนี้ก็จะ อ่าหดซะแล้ว นี่ เยอะเลยครับป้ายจุกจุกจิกจิกเยอะเลย ตัวนี้ก็เป็น เอล ยี่สิบแปด อ่าเพราะผมจะใส่กางเกง เอล ยี่สิบแปด หาซื้อยากครับ นี่สวยไหมสวยไหม เก็บเงินซื้อนานมาก อ่ารู้กันแล้วนะครับว่าหลายคนอาจจะงงว่าอาจจะเคยเห็นว่ากางเกงยี่ห้อแบบนี้ลายแบบนี้มันคือกางเกงอะไรนะครับ ผมก็ได้นำมาบอกแล้วว่าคือกางเกงอะไรก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆหรือไม่ได้เลยก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย